บ้านสร้างใหม่กับบ้านสำเร็จรูปแบบไหนน่าสนใจกว่ากันคะ
วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังครับว่าแบบไหนดีกว่า เตรียมฟังให้ดีนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เรากำลังจะบอก บ้านสร้างใหม่นั้นเราจะได้บ้านตามหัวใจที่เราเรียกร้องเลยนะครับ ออกแบบเองได้ทุกอย่าง จะสร้างประตูเล็กๆไว้สำหรับแมวก็ย่อมได้นะครับ แต่ต้องใจเย็นรอสักหน่อยเนาะ เพราะใช้เวลาสร้างนาน ส่วนบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเลิศมากครับ ออกแบบมาให้แล้ว เพียงแค่สั่งแล้วรอรับได้เลย ไม่นานก็จะได้บ้านอยู่เลย แถมยังประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับผม แต่ก็มีข้อจำกัดนะ ก็คือมันมีแบบบ้านให้เราเลือกน้อยไปนิด แถมยังคุมสเปควัสดุไม่ได้ อาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะครับ เหมือนกับเราเลือกแฟนแล้วเลือกคู่ครองนั่นแหละ อาจจะต้องผิดหวังกันบ้าง พี่ๆน้องๆคนไหนมีงบน้อย บ้านสำเร็จรูปก็น่าสนใจดี หลายคนบอกว่าบ้านสร้างใหม่เนี่ยไปปล้นธนาคารมาสร้างบ้านดีไหม อันนี้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าเสี่ยงคุกนะครับ แต่ถ้ามีงบอยู่ก็ลองสร้างบ้านใหม่ดูนะ จะได้สเปคตามที่เราต้องการเลย เอาเป็นว่าจะสร้างบ้านใหม่ก็ควรมีทั้งเงินทั้งเวลาเนาะ ถ้าใครต้องการบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไม่อยากจุกจิกเรื่องก่อสร้าง แล้วก็มีงบจำกัดด้วยแนะนำให้เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ อย่างไรก็ตามบ้านที่เราได้มาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยนะครับ สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องสร้างความรักให้บ้านหลังนี้ให้มากๆครับ ถึงบ้านจะหลังเล็กหลังใหญ่ มันจะน่าอยู่สำหรับเราเสมอ และถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆสาระที่เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไปด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ